LED ที่เป็นไฟเลี้ยวแบบนี้แล้วก็จะมีไฟเบรกที่เป็นเส้น LED แบบนี้นะครับ
แต่งตัวออกจากบ้าน เพื่อนกู say what's up เดินผ่านคนข้างๆ พี่ไปตัดอ้อยแถวไหนครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่งตัวออกจะดูดี
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมLUKMEEHFORDนะครับกลับมาเจอกันอีกหนึ่งคลิปนะครับวันนี้นะครับฟอร์ดข้างหลังผมนะครับเจ้า Ford Wildtrak ขับเคลื่อน4ล้อ 4x4 นะครับมีโรลเลอร์ไฟฟ้าจากโรงงานนะครับ วันนี้ก็จะ present เรื่อง โหมดช่วยเหลือการขับขี่ต่างๆโหมดความปลอดภัยต่างๆนะครับระบบที่มากับตัวรถเพราะว่าตัวนี้จะไม่ได้แต่งเป็น OFFROAD จะไม่แต่งแบบฉูดฉาดมากแต่งแบบเรียบๆเน้นส่วนลดเน้นดอกเบี้ยจะเป็นยังไงรายละเอียดเป็นยังไงแคมเปญเป็นยังไงผมLUKMEEHFORDพาไปชมเจ้าคันนี้ แบบละเอียดเลยนะครับ ครับผมจะเริ่มที่ส่วนของด้านหน้านะครับก็ ระบบความปลอดภัยนะครับฟังก์ชันต่างๆมันจะแบ่งเป็น2 part นะครับคือ part ก่อนเกิดเหตุแล้วก็2คือ part หลังเกิดเหตุนะครับก่อนเกิดเหตุก็คือ พวกระบบอย่างเช่น กล่องสี่เหลี่ยมตรงนี้จะเป็น Ultra Sensor นะครับเป็นเรดาร์โซน่าทำงานกับกล้องหน้านะครับตัวนี้จะตรวจนะครับหนึ่งเลยคือตรวจคนเดินข้ามถนนไม่ว่าจะเป็นคนเป็นมอเตอร์ไซค์เป็นรถที่ตัดหน้าเรากระทันหันออกจากซอยเนี่ยด้วยความเร็วต่ำความเร็วในเมืองเนี่ย รถคันนี้จะเบรกให้อัตโนมัติเลยนะครับก็คือป้องกัน ก่อนเกิดเหตุนั่นเองก่อนที่จะชนนั่นเองนะครับฉะนั้นเวลาเราแต่งชุดแต่งอะไรนะครับก็ต้องดูนิดนึงว่าอย่าให้ตัวเซ็นเซอร์ตัวนี้มันได้รับผลกระทบอย่าให้อะไรมาบังบดบังมันนะครับไม่ว่าจะเป็นกันชนหน้า แผ่นป้ายสแตนเลสที่เป็นอลูมิเนียมหนาๆก็ระวังไว้นะครับส่วนผมถ้าแต่งรถผมก็จะตรวจพวกนี้ให้หมดนะครับผม
ไม่ได้เป็นหนักหัวใครกูจะใส่อะไรก็ได้ใส่ที่กูมี นี่ไม่ใช่เสื้อตัดอ้อย นี่ไม่ใช่เสื้อตัดอ้อย ผมแต่งตัวเรียบร้อย ผมแต่งตัวเรียบร้อย นี่ไม่ใช่เสื้อตัดอ้อย นี่ไม่ใช่เสื้อตัดอ้อย ผมแต่งตัวเรียบร้อย ผมแต่งตัวเรียบร้อย
2เลยนะครับตัวกระจกหน้าเนี่ยมันจะมีปัดน้ำฝนอัตโนมัติเปิดไฟหน้าเองอัตโนมัติแล้วก็จะมีเปิดไฟสูงเองอัตโนมัติด้วยหลายๆเหตุการณ์นะครับระบบอัตโนมัติพวกนี้ก็จะช่วยเราได้ในยามคับขันในยามฉุกเฉินนะครับ แล้วก็จะมีระบบนะครับ เตือนกันชนหน้านะครับถ้าเราวิ่งมาด้วยความเร็วรถคันหน้าชะลอความเร็วกระทันหันรถคันนี้มันก็จะแตะเบรกให้เราด้วยค่อยๆหน่วงความเร็วลงนะครับก็จะเป็นเตือนกันชนหน้านะครับ มีเซ็นเซอร์หน้าให้แล้ว4จุดนะครับแล้วก็มีระบบ Park Assist ระบบถอยจอดคู่ขนานริมฟุตบาทโดยที่เราไม่ต้องจับพวงมาลัยของตัวรถเลยนะครับตัวนี้ก็จะมีระบบฟังก์ชันต่างๆพวกนี้มาให้เลยนะครับ อีกระบบหนึ่งด้านหน้าถ้าพูดถึงไม่ได้ก็คือระบบ Lane Keeping นะครับกล้องหน้านะครับจะเป็น Ultra Sensor ตรวจเส้นปะนะครับซ้ายและขวาของเรานะครับเมื่อเราขับหลับในขับรถระยะไกลนะครับแล้วเราเมื่อยนะครับอาจจะเมื่อยล้าอาจจะวูบหลับไปชั่ววินาทีเดียวรถ เสียการทรงตัวออกนอกเลนเนี่ยระบบ Lane Keeping นะครับมันจะดึงรถเข้าไปอยู่ในเส้นปะตรงกลางเหมือนเดิมนะครับระบบนี้สามารถสั่งเปิดหรือปิดก็ได้นะครับก็เป็นฟังก์ชันในส่วนของด้านหน้านะครับส่วนชุดแต่งผมมี ไฟ Mustang เปลี่ยนให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับ auto high beam มีแล้วไฟ Mustang แบบคีบฉลามมีแล้ว วงแหวนมีแล้ว แล้วก็ Daytime Bar LED ก็มีแล้ว เรียกว่า ไม่เน้น OFFROAD ไม่เน้นฉูดฉาด แต่มาเต็มนะครับ เหมือนรถพวกรถเก๋ง High Series High Class เลยนะครับตัวนี้ เดี๋ยวไปดูส่วนอื่นๆต่อครับ ครับ อันนี้ในส่วนของซุ้มล้อนะครับ จะเป็นซุ้มล้อ 6 นิ้วแบบมีหมุด เป็นของ Ford แท้นะครับ สังเกตว่ามันจะมีโลโก้ Ford แท้มาให้นะครับ ตัวของ Ford แท้เนี่ยมันจะไม่มีการซีลซิลิโคนนะครับ ก็เลือกได้ครับว่าจะเอาซุ้มล้อแบบมีหมุด Ford หรือแบบไม่มีหมุด Ford จริงๆไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็เลือกได้โอเคครับ
มาจากเมืองนอกคนบอกมาจากอลัน fuck yeah ใส่แต่ความชอบจักคือมองว่าจังซันใส่และสกอร์ใส่ตัวกูซิกแอนอันดิแปอันดิแปมาซอดใส่เพราะว่าชอบมีแต่คนคิดแต่คนคิดแต่คนคิดว่ามันนอกแดมว่ากระเบาคือตัวละ
ครับผมในส่วนของด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายถูกเปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เป็นการยกโคมก็จะมี LED ที่เป็นไฟเลี้ยวแบบนี้ แล้วก็จะมีไฟเบรกที่เป็นเส้น LED แบบนี้นะครับ ก็ถูกเปลี่ยนให้ลูกค้าซุ้มหลังกับซุ้มหน้าก็เหมือนกันครับ ก็คือเป็นซุ้มล้อจาก Ford 6 นิ้วนะครับ ที่สำคัญตัวนี้เพิ่ม 30,000 บาท มันได้โรลเลอร์สไลด์ไฟฟ้านะครับ เวลาเราไปเปลี่ยนโรลเลอร์สไลด์ที่ไม่ใช่ไฟฟ้าของข้างนอกประมาณ 25,000 อันนี้เพิ่ม 5,000 ได้ของ Ford เลย เป็นไฟฟ้าเปิดจากคนขับก็ได้เปิดจากรีโมทก็ได้ เดี๋ยวผมสาธิตนะครับ มันจะมีรูปเห็นไหมครับ ฝากระโปรงท้ายมันเขียนว่าเลข 2 หมายถึงให้เรากด 2 ทีนะครับ สไลด์เก็บเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็จะใช้งานง่ายมากนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปดึงเชือก แล้วก็ไปติดตั้งเองแบบข้างนอก เวลาปิดก็กด 2 ที เพิ่มเงิน 30,000 บาท มีทั้งตัว 4x2 แล้วก็ 4x4 นะครับ ทุกรุ่นมีให้หมดนะครับ ตัวนี้นะครับ มีการรับประกันจาก Ford ให้ด้วย แล้วก็งานค่อนข้างจะเนียนแบบละเอียดเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านท้ายนะครับ ไฟท้ายโรลเลอร์สไลด์จากโรงงานครับผม ผมพามาชมรายละเอียดฟังก์ชันตัว 4x4 นะครับ ว่าภายในเนี่ยมันมีรายละเอียดอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวไปดูที่ระบบไฟก่อนนะครับ ก็ไฟทุกอย่างรวมอยู่ที่เดียวกันเหมือนทุกรุ่นของ Ford นะครับ จะมีไฟหรี่ไฟหน้า และไฟอัตโนมัตินะครับ แต่ว่าตัวไฟออโต้ตัวนี้ทำงานพร้อมกับปัดน้ำฝนอัตโนมัติ ที่สำคัญตัวนี้เราสามารถตั้งเปิดไฟสูงอัตโนมัติได้ด้วยนะครับใน auto high beam ปรับระดับไฟหน้าได้ 4 ระดับ แต่งไฟ Mustang ให้แบบที่ insert ไปให้ดูเนี่ยยังปรับไฟได้นะครับ ระดับสูงต่ำปรับได้ 4 ระดับ เวลารถเราบรรทุกของหนักๆหน้ามันลอยก็สามารถกดลงมาได้ dimming ได้ครับ dimming เข็มไมล์ได้นะครับ เดี๋ยวผม insert ให้ดูว่าเข็มไมล์เนี่ยมันสามารถ ปรับความสว่างของเข็มไมล์เรือนแสงเนี่ยมากน้อยได้ ตัวนี้มี Adaptive Cruise Control นะครับนอกมันจะต่างจาก Cruise Control ทั่วไปก็คือ มันระยะ รักษาระยะห่างจากคันหน้าได้คือปรับได้ 4 ระดับ เลือกได้ว่ารถเราจะวิ่งตามคันหน้าเนี่ยแบบใกล้หรือไกลได้แบบไหนคำนวณจากความเร็วของเรานะครับ ตัวนี้ก็ปรับได้ Cruise Control แบบรักษาระยะห่าง ก็เดี๋ยวคุณลูกค้าลองคิดดูนะครับ ว่าเรามีระบบที่ว่า Cruise Control แบบรักษาระยะห่างนะครับ ที่เราตั้งได้ 4 ระดับ ใกล้ไกลไม่พอเรายังมีเตือนกันชนหน้า เตือนกันชนหน้ายังไม่พอถ้าเกิดมีฉุกเฉินมีรถตัดหน้ามีมอเตอร์ไซค์ตัดหน้า หรือคนเดินข้ามถนน ก็ยังมีระบบเบรกฉุกเฉินด้วย ซึ่งลดราคากระบะราคาล้านกว่าได้เหมือนพวก Mercedes ราคา 3-4 ล้าน ผมว่าคุ้มมาก ๆ เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไป insert ตัวหน้าจอ SYNC เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูว่ามีอะไรคร่าวๆบ้าง โอเคครับ มีระบบดาวเทียมนำทางในตัวอยู่แล้วนะครับ แต่สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay หรือ Android Auto ก็ได้ใช้ได้ 2 ระบบเลยนะครับ แต่ที่เห็นนี่คือ map ของ มากับรถไฟตกแต่งห้องโดยสารนี่ครับ มี 7 เฉดสี แล้วก็ปรับความหนาบางของไฟได้ นะครับทางที่ 2 เท้าทั้งประตูมือจับ เดี๋ยวตัดภาพไปให้ดูครับ เนี่ยครับ ประตูมือจับเปลี่ยนเป็นสีเขียวแล้ว หรือจะเปลี่ยนเป็นสีแดงแบบนี้ก็ได้ หมายถึงไฟห้องโดยสารด้วยนะครับ ไฟเท้าไฟอะไรพวกนี้ ก็ ค่อนข้างจะครบเลยนะครับตัวนี้ครับ แอร์ก็แยกอิสระซ้ายขวานะครับ จะอุณหภูมิต่างกันคนหนึ่งร้อนคนหนึ่งเย็นก็สามารถเลือกได้ เปิดแอร์จากตัวหน้าจอ SYNC ก็ได้ หรือเปิดจากปุ่ม control ด้านล่างก็ได้นะครับตัวนี้ พวงมาลัยหุ้มหนังตะเข็บสีส้มนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตนะครับ แล้วก็มี lane keeping ตรงก้านไฟเลี้ยว มีระบบ Adaptive Cruise Control เกียร์ 10 speed นะครับ ตรงด้ามเกียร์ก็จะมี manual บวกลบให้ด้วย แล้วก็จะมีปุ่มพวกฟังก์ชัน ESP Diff Lock ไฟฟ้า ระบบ Hill Assist ลงเขา ครบเลยนะครับ ในรถราคาล้านต้นๆนะครับ ครับผมคุณผู้ชมครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้สำหรับ Ford Wildtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อ ผมก็หวังว่าจะเป็นความรู้ให้คุณผู้ชมนะครับ ก่อนตัดสินใจเลือกก็ลองดูข้อมูลพื้นฐาน รถคันนี้ราคา1.2 ล้านปลายๆนะครับ พร้อมโรลเลอร์ไฟฟ้านะครับ ผมว่ามันคุ้มมากเลยนะครับ ได้สเปค ได้ฟังก์ชันภายในเหมือนอธิบายไปโรลเลอร์ไฟฟ้าที่อธิบายไปก็เหมือนรถเก๋งระดับ high class เลยนะครับ ก็เอาไว้เป็นข้อมูลสำหรับประกอบการตัดสินใจนะครับ ส่วนแคมเปญโปรโมชั่นแต่ละเดือนมันจะไม่เหมือนกัน ถ้าอยากได้อยากมีแคมเปญใช้รถ อย่างเช่นสิ้นปีหรือปลายปี หรือเร็วๆนี้ก็ติดต่อผมมาได้นะครับ ยินดีให้โปรโมชั่นที่ดีที่สุดนะครับ ก็ขอบคุณทุกๆ คนที่เป็นกำลังใจให้ที่ติดตามผมมาตลอดนะครับ แล้วก็ฝากแชร์
บ่ใจบ่ใส่เดียว
ฝากกดติดตามด้วยวันนี้
นี่ไม่ใช่เสื้อตัดอ้อยนี่ไม่ใช่เสื้อตัดอ้อย
ลาไปก่อนครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม
ผมแต่งตัวเรียบร้อย
ขอบคุณมากครับ
ผมแต่งตัวเรียบร้อย นี่ไม่ใช่เสื้อตัดอ้อย นี่ไม่ใช่เสื้อตัดอ้อย ผมแต่งตัวเรียบร้อย ผมแต่งตัวเรียบร้อย เชิ้ตมาจากเมืองนอก คนบอกมาจากอลัน fuck yeah ใส่แต่ความชอบจัก